กลัวมั้ย เทนฮากเปิดใจหลังลิเวอร์พูลกดดันแมนยูไนเต็ดเหลือแต้มเดียว เอริก เทนฮาก นายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าเขาไม่ได้รู้สึกตระหนกตกใจที่โดนลิเวอร์พูลไล่จี้เข้ามาเหลือเพียง 1 คะแนน หลังจากที่พ่ายให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด 0-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด ปีศาจแดงประสบความพ่ายแพ้เป็นเกมที่ 2 ติดต่อกัน หลังจากที่กลางสัปดาห์ที่แล้วบุกไปพ่ายให้กับไบรท์ตัน 0-1 ก่อนจะมาถูกขุนค้อนย้ำแค้นด้วยสกอร์เดียวกัน ทำให้ตอนนี้พวกเขามีคะแนนทิ้งห่างหงส์แดงที่เก็บชัยชนะ 6 นัดรวดเหลือเพียง 1 แต้มเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เทนฮากก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้รู้สึกตระหนกตกใจ เพราะทุกอย่างยังคงอยู่ในมือของแมนยูไนเต็ด ซึ่งถ้าพวกเขาสามารถเก็บได้ 9 คะแนนจาก 4 นัดที่เหลือ ก็จะการันตีพื้นที่แชมเปี้ยนลีกได้ทันที มันไม่ได้เกี่ยวกับลิเวอร์พูล มันเป็นเรื่องของเรา เพราะถ้าดูคะแนนบนตารางตอนนี้ทุกอย่างยังอยู่ในมือของเรา นายใหญ่เรดเดวิลกล่าว ถ้าเราสามารถโชว์ฟอร์มได้ตามมาตรฐาน เราก็จะเอาชนะในเกมที่เหลือได้ เราไม่ต้องมองทีมอื่น เราแค่มองที่ตัวเราเองและหาทางเอาชนะ และกลับมาอยู่ในระดับการเล่นของตัวเองให้ได้ก็พอ